สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่อู่หรรษานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมไอหัวลากคัสซีนะคะ เป็นหัวฮีโน่นะคะ หน้ายักษ์ค่ะ หัวฮีโน่หน้ายักษ์ตอนเดียวนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้ก็คือเครื่อง Jo7C นะคะคันนี้เลยค่ะลูกค้าที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ก็เพิ่งประกอบคัสซีเสร็จนะคะคันนี้เราใส่เป็นคัสซีไทยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมองหาหน้ายักษ์คัสซีไทยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ก็แวะมามาดูได้นะคะ ที่อู่ของเราคันนี้นะคะ ก็เพิ่งประกอบเสร็จเลยค่ะ สีเดิมๆนะของคันนี้มาจากญี่ปุ่นเป็นหัวสีฟ้าคาดขาวค่ะ ไม่มีโครเมียมมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆคันกันค่ะ ตัวนี้เพิ่งประกอบหัวลากคัสซีเสร็จนะคะ ลูกค้ายังโสดค่ะ ยังไม่มีเจ้าของด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากรับเป็นหัวหน้ายักษ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ก็แวะมาดูโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ของอู่หรรษาเลยนะคะ อ่าสภาพหัวนะคะ ถือว่าสวยเลยค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลหน้าของคันนี้นะคะ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ มาสภาพประมาณนี้เลยนะคะ เป็นหัวหน้ายักษ์ตอนเดียวค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ Jo7C หกเกียร์เดินหน้าค่ะ อีกหนึ่งเกียร์ถอยหลังค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วางเป็นคัสซีไทยนะคะ หน้าใหญ่ตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาชมคัสซีนะคะ อ่า ตัวนี้ที่ใส่แบตนะคะ สภาพคัสซีค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เป็นคัสซีไทยนะคะ ถังน้ำมันคู่รถของคันนี้มาสภาพนี้เลยค่ะ อ่าแหนบหลังคู่รถนะคะ ของคันนี้มาเยอะอยู่ค่ะ ลูกค้ามาน่าจะสิบตัวได้นะคะ ตามนี้เลย เราเพิ่งประกอบเสร็จนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เผื่อมีลูกค้าที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์โทรของอู่เลยค่ะเพลาท้ายค่ะ ความยาวสามเมตรหกสิบถึงสามเมตรแปดสิบสั่งได้นะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะ รอขึ้นกระบะนะคะ ถ้าชอบก็มาเลือกสีเลือกลาย เลือกสเปคได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราพาชมอีกข้างหนึ่งกันค่ะ คัสซีสวยนะคะ ลูกค้าเป็นคัสซีไทย ดูสภาพคัสซีค่ะ ถังลมของคันนี้ค่ะ เป็นอลูมิเนียมค่ะ ของหน้ายักษ์ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่ค่ะ ลูกค้าตามนี้เลยนะคะ อ่าเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะ หกเกียร์ค่ะ หกเกียร์เดินหน้าอีกหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยกหัวนะคะ ให้ได้ชมเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ อ่ามาดูคอนโซลฝั่งคนขับกันก่อนนะคะ ตามนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราก็จะถอดซักล้างทำความสะอาดนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสภาพนอกนะคะ มาอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะ ก็เพิ่งประกอบเสร็จนะคะ ตัวรอง รถคันนี้นะคะ เป็น ยางมานะคะ เป็นหนังทั้งคันนะคะ ตัวนี้ไม่ไม่ใช่พรมนะคะ เป็นหนังนะคะ ลูกค้า ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวยกหัวให้ชมเครื่องแล้วก็พวกใต้หัวเก๋งของคันนี้นะคะ เดี๋ยวยกหัวให้อายนะลูก อ่ะเดี๋ยวให้น้องมายกหัวให้ชมเครื่องของคันนี้กันนะคะ รอสักครู่นะคะ ลูกค้า อ่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบุกันความร้อนใต้หัวเก๋งกันก่อนเลยค่ะ ตามนี้นะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พวกบังโคลนฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็มาประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้า อีกข้างหนึ่งนะคะ หน้ายักษ์นะคะ ก็เครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะ ลูกค้า ห้าสูบปั๊มสายนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงค่ะ ปั๊มสายนะโฉมหน้าของเครื่องคันนี้ก็มาสภาพนี้เลยค่ะ เครื่องสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ตัวนี้นะคะ บนหัวเก๋งนะคะ สภาพบนหัวเก๋งนะคะ เครื่องสวยนะคะ ลูกค้าหมายเลขเครื่องก็จะอยู่ฝั่งหน้าขวานี่นะคะ ตามนี้เลย สภาพเครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำสีเสร็จถึงจะมาล้างทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าอันนี้คือสภาพนอกนะคะ ตามนี้นะคะ ลูกค้าเครื่องสวยอยู่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ อ่าก็ฝากลูกค้าและก็ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะที่มองหาไอหัวหน้ายักษ์ตอนเดียวนะคะ เครื่อง ร้อยเจ็ดห้า ค่ะ Jo7c ปั๊มสายตัวนี้เราทำมาเป็นคัสซีไทยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าๆนะคะ ไม่ราคาไม่ไม่แพงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าชอบอยากรับไปไว้ใช้งานก็สามารถมาสั่งสเปค สั่งสีเลือกลายได้เลยนะคะ คันนี้ยังโสดค่ะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะแต่งมากแต่งน้อยนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรของเรานะคะ อู่หรรษานะคะ แต่งประมาณไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่ก็ทัก add ไลน์คุยกันได้โดยตรงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ยังโสดหน้ายักษ์ตอนเดียว ร้อยเจ็ดสิบห้า ปั๊มสายค่ะ วันนี้ก็เอารุ่นนี้มาให้ชมกันค่ะ ทางอู่ก็กำลังประกอบเสร็จนะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้าและก็ เอฟ ซี ได้ชมกันวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ